กระแสข่าวนะครับเรื่องที่กกตนะครับจะส่งเรื่องที่การถือหุ้น ITV ของคุณพิธาให้กับทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยออกมาเนี่ยก็ทำให้มีหลายคนนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นักวิชาการหลายๆคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในถึงเรื่องนี้และก็มีหลายๆคนก็ถามไปว่าเอ๊ะกกตเองนะครับมาเร่งแต่เรื่องนี้หรือไงหรือมาทำแต่เรื่องนี้หรือไงเพราะว่านะครับจากการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่ามีทั้งหมดสามร้อยกว่าเรื่อง เกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งก็คือมีข้อมูลนะครับแจ้งมาว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยสามร้อยกว่าเรื่อง กกตทำอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าสามร้อยเรื่องนั้นนะมีไปถึงไหนบ้างแล้วเรื่องเหล่านั้นมีอะไรไปถึงไหนบ้างแล้วกกตไม่เคยออกมาบอกไม่เคยออกมาพูดหรือกกตไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่แน่ใจนะครับว่ากกตไม่ได้ทำอะไรเลยหรือกกตทำไปแล้วแล้วไม่ได้ออกข่าวแต่วันนี้กับเรื่องที่ของหุ้นนะครับของคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับเรื่องหุ้นของ ITV ซึ่งมีข้อมูลมาต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยกกตเหมือนกับเอ้ยจะเร่งทำจะเร่งส่งหรือว่ายังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากข่าวที่ออกมาก่อนนะครับย้ำนะครับว่าเป็นข้อมูลจากข่าวซึ่งแน่นอนว่าเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ากกตเองนะครับทำเรื่องนี้ยังไงแต่ถ้าล่าสุดเนี่ยตามที่ประธานกกตออกมาบอกว่าเรื่องนี้ยังอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการอยู่ยังไม่โยงมาถึงเลยแล้วก็ยังตรวจยังอะไรยังยังไม่เสร็จยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยซึ่งแน่นอนครับข่าวที่ออกมาก็ยังอย่างที่บอกว่ามันเป็นวงนอกวงในบ้างอะไรบ้างทีนี้ก็มีนักวิชาการหลายๆคนนะครับว่าออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ถ้ากกตนะครับมีการส่งเรื่องเนี่ยนะครับจะโดนนะครับเสี่ยงที่จะโดนข้อหาหรือว่าเสี่ยงที่จะโดนอะไรซึ่งแน่นอนครับผมก็คิดว่ากกตเองก็คงจะต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจและประชาชนกำลังจับจ้องเพราะฉะนั้นว่าวันนี้อันดับแรกเลยถ้ากกตทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายกกตก็อาจจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายเองซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์อะไรแล้วกกตทำก็สามารถรอดพ้นไปได้ล่าสุดนะครับก็มีหนึ่งคนนะครับก็คือคุณไพศาลเนี่ยนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้และออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ตลอดแล้วก็ออกมาให้ข้อมูลถึงเรื่องนี้ตลอดได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับเตือนกกตนะครับปมหุ้น ITV พิธาถ้าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญต้องไต่สวนให้ ยุตินะครับก่อนชี้ไม่ใช่เรื่องกินหมู ไพศาลล่ายยาวเขย่ากกตปมหุ้น ITV พิธาเตือนถ้าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญเพียงเพื่อให้ระงับการปฏิบัติหน้าที่สสต้องพิจารณาไข้ควรให้จงหนักเพราะไม่ใช่เรื่องกินหมู เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับไพศาลพืชมงคลพืชมงคลระบุว่า ถ้าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญให้สอยพิธาเรื่องถือหุ้น ITV กกต.ต้องไต่สวนข้อเท็จจริงให้ได้ข้อยุติเสียก่อนในประเด็นสำคัญว่า หนึ่ง ITV เป็นบริษัทมีหนังสือบริคณห์สนธิประกอบธุรกิจสื่อวิทยุโทรทัศน์หรือไม่ข้อนี้มีหนังสือบริคณห์สนธิว่าสามารถทำธุรกิจสื่อโทรทัศน์ได้ ข้อสองเนี่ย ITV ได้รับอนุญาตตามกฎหมายให้ทำธุรกิจสื่อหรือไม่ คือได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์จากทางราชการหรือไม่และได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ในการทำวิทยุโทรทัศน์หรือไม่ เพราะถ้าไม่ได้นะครับรับอนุเพราะถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากทางการตามกฎหมายในเรื่องของสื่อวิทยุโทรทัศน์แล้วนะครับก็ทำธุรกิจสื่อไม่ได้ เหมือนกับตั้งบริษัทจะทำธนาคารแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นธนาคารจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็ประกอบธุรกิจธนาคารไม่ได้ ในข้อนี้กกต.ก็ทราบดีว่า ITV ถูกสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี บอกเลิกสัญญาเรียกคืนใบอนุญาตและคลื่นวิทยุโทรทัศน์มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วและศาลปกครองสูงสุดเคยพิพากษาไว้แล้วว่าเลิกกิจการไปแล้ว การเลิกกิจการสื่อ เป็นคนละเรื่องกับเลิกบริษัท <coughs> ก็คือศาลนะนะครับเคยพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเคยพิพากษาว่าได้เลิกกิจการไปแล้วหมายถึงว่าเลิกกิจการทำการสื่อนะแต่ไม่ได้เลิกกิจการของบริษัทคนละส่วนกันนะครับ ITV ประกอบธุรกิจสื่อหรือไม่นะ ก็มีคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลว่าได้เลิกประกอบธุรกิจสื่อวิทยุโทรทัศน์มานานแล้วและงบการเงินก็ชัดเจนว่าไม่มีรายได้ในการประกอบธุรกิจสื่อนะครับ ไม่ได้กอบไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อเลยเนี่ยมานานช้าแล้วสองดังนั้นนะครับ ITV จึงไม่ใช่ธุรกิจสื่อนะครับ ผู้สมัครสสจะถือหุ้น ITV สักเท่าไหร่ก็ไม่ขาดคุณสมบัติไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงนะครับการทำรายการการประชุมเท็จที่ปั้มผีลุกปลุกผีนั่งนะครับซึ่งกรต.กำลังตรวจสอบดำเนินการกันอยู่เพราะการทำรายงานประชุมเท็จนั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับกิจการในตลาดหลักทรัพย์ และมีความผิดกฎหมายร้ายแรงด้วย สาม ในกรณีการถือหุ้นสื่อนั้นกกต.ก็ทราบเป็นอย่างดีว่าศาลฎีกามีคำพิพากษา ศาลฎีกามีคำพิพากษาเป็นบรรทัดฐานตลอดมาว่าถ้าผู้สมัครถือหุ้นสื่อจำนวนน้อยไม่มีผลต่อการเสนอข่าวสารที่เป็นคุณเป็นโทษก็ไม่ขาดคุณสมบัติและศาลรัฐธรรมนูญก็ถือบรรทัดฐานนี้ตรงกันแล้ว เมื่อกกต.ทราบเป็นอย่างดีว่า ITV ไม่ใช่ธุรกิจสื่อและการถือหุ้นเพียงน้อยนิดก็ไม่ขาดคุณสมบัติและทราบเป็นอย่างดีว่านายพิธาถือหุ้น ITV ในฐานะผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาล ซึ่งศาลได้ส่งหลักฐานมาให้แล้วและได้มีการจัดการโอนมรดกแก่ทายาทอื่นไปแล้วเท่ากับไม่เคยถือหุ้นสื่อ ITV มาก่อนเลยหากยังส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญอีกเพียงเพื่อให้ระงับปฏิบัติหน้าที่สสก็พิจารณาไข้ควรให้จงหนักเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกินหมูนะจ๊ะนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นข้อมูลนะครับจากคุณไพศาลนะครับพืชมงคล นะเป็นนักกฎหมายนะครับที่ออกมา วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้และก็ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยอย่างเด่นชัดนะครับว่านะครับเรื่องของ ITV จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้นะครับกกต.เองถ้าเกิดว่าวันนี้กกต.มีข้อมูลขนาดนี้และก็ไม่มีอะไรหลักฐานอะไรมาเช่นอันดับแรกเลยก็คือหลักฐานว่า ITV ยังเป็นสื่ออยู่ทั้งทั้งที่รู้ว่าทั้งหมดข้อมูลต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับแม้กระทั่งศาลก็มีการมีการวินิจฉัยเอาไว้แล้วว่า ITV ไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อแล้วนะครับแต่นะครับ ถ้าเกิดว่ากกต.นะครับบอกว่า ITV เป็นสื่อกกต.เองก็ต้องมีหลักฐานหรือข้อมูลไปแย้งนะครับคำวินิจฉัยของศาลที่เคยวินิจฉัยเอาไปแล้วว่า ITV เป็นสื่ออันนี้เราก็ต้องลองดูกันว่ากกต.มีข้อมูลตรงนั้นหรือเปล่านะครับกกต.ต้องมีข้อมูลตรงนั้นหรือเปล่าถ้ามีก็ว่ากันไปตามหลักฐานแต่ถ้าไม่มีขืนส่งไปรับประกันได้ว่างานนี้นะครับกกต.มีเละแน่ๆนะครับกกต.มีเละแน่ๆเพราะจากข้อมูลที่เราเห็นอยู่เหมือนกับว่านะครับกกต.ทีแรกก็ยังนิ่งๆอยู่แต่เพราะพีสวกลุ่มหนึ่ง มาพบกับประธานกกต.พอมาพบกับประธานกกต.ปุ๊บทางกกต.ก็เหมือนกับจะดิ้นรนจะมาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้เรื่องนี้นะครับกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เรื่องนี้กลับขึ้นมาอีกครั้งอันนี้เป็นความรู้สึกของประชาชนมีความรู้สึกของประชาชนอย่างผมนะต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เหมือนกับว่าจากข่าวหรือข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่าทีแรกนะครับกกต.ก็ทำเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่พอใกล้ที่จะวันโหวตนายกเนี่ยมีสวกลุ่มหนึ่งนะครับมีสวกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับไปพบกกต.พอไปพบกกต.ปุ๊บกกต.ก็จะเร่งเรื่องนี้ออกมาทันทีเลยนะครับมีปฏิกิริยาออกมาทันทีมันก็จึงเป็นคำถามว่าวันนี้นะครับกกต.เองนะครับกับสวเนี่ยนะครับรู้เห็นเป็นใจนะครับหรือร่วมมือกันหรือเปล่าในเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากกต.เองก็เคยออกมาพูดเองนะครับว่าในการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เนี่ยนะครับมีการเรื่องมีเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่อง แล้วกกต.ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่ามีการตรวจสอบมีการอะไรหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าเหมือนกับจะไม่มีอะไรออกมาเลยจะไม่มีการให้ข่าวหรือว่าไม่มีการอะไรเลยว่าเอ้ยมีการตรวจสอบไปแล้วนะทั้งหมดนะครับสามร้อยเรื่องเนี่ยตรวจสอบไปแล้วกี่เรื่องแล้วผลเป็นยังไงอะไรเป็นไงอันเนี้ยยังเงียบยังเฉย ครับยังเงียบยังเฉยหรืออาจจะเออเดี๋ยวรอให้อ่าเลือกตั้งไปก่อนหรือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีกันจัดตั้งรัฐบาลไปก่อนแล้วค่อยมาเช็คบินทีหลังอันนี้ก็ถ้าเกิดกกต.ทำอย่างนี้ก็โอเคครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ก็ต้องทำเหมือนกันหรือเปล่าแต่วันนี้นะครับกับเรื่องของหุ้นนะครับที่ออกมาตอนนี้ก็คือวันที่สิบสามกรกฎาคมตามที่เราทราบอยู่เนี่ยนะครับสิบสามกรกฎาคมจะเป็นการโหวตเลือกนายกซึ่งแน่นอนครับถ้าตามข่าวออกมาณตอนนี้นะครับฟังทั้งฝ่าย ที่มีเสียงข้างน้อยก็บอกว่าจะไม่ส่งนะครับ คนมาแข่งอยู่แล้วเพราะว่าจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันเป็นไปไม่ได้เพราะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยโอเคครับถ้ามีสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยโหวตให้ก็สามารถที่จะเป็นนายกได้แต่จะจัดตั้งรัฐบาลและบริหารประเทศได้ยังไงในเมื่อมีคะแนนอยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงนะครับเพราะในการขอลักขอร่างงบประมาณนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงขึ้นไปของสสสที่สนับสนุนหรือแม้กระทั่งว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจจะไว้วางใจได้ก็ต้องมีคะแนนเสียงที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้นไปแต่วันนี้มีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเพราะฉะนั้นการบริหารมันจะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเลือกนายกได้แต่สุดท้ายแล้วก็ต้อง ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่อยู่ดีซึ่งแน่นอนครับว่าการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่มันก็จะทำให้เสียงบประมาณอีกนะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวที่แล้วใช้ไปเกือบ หกพัน ล้านบาทนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้มันก็จะมีคุณพิธา คนเดียวที่จะเสนอชื่อเป็นนายกซึ่งแน่นอนครับการที่เสนอคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างก็คือหนึ่งนะครับยกมือสนับสนุนสองไม่ยกมือสนับสนุนทำได้แค่นั้นนะครับทำได้แค่สองอย่างแต่ถ้าเกิดว่าไม่ยกมือสนับสนุนเนี่ยเพราะอะไรคุณไม่ต้องยกมือสนับสนุนเพราะถ้าเกิดว่าเอาเหตุผลที่สมมุติว่าเอ้ย จะยื่นมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าหุ้น ITV หรืออะไรถ้ามันเป็นข้ออ้างแล้วไม่มีเหตุไม่มีเหตุเช่นศาลยังไม่ตัดสินศาลรัฐธรรมนูญยังไม่รับหรือยังไม่มีข้อมูลอะไรเพราะฉะนั้นคนที่นะครับไม่โหวตนะครับไม่ยกมือให้ไม่ยกมือสนับสนุนเนี่ยก็จะเข้าข่ายนะครับเข้าข่ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับเข้าข่ายที่ขัดฝางระบอบประชาธิปไตยนะครับที่ทรงมีพระมหาทรงเป็นประมุขหรือเปล่านะครับขัดฝขัดฝางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าข่ายหรือเปล่าเพราะว่าการที่นะครับวันนี้ถ้าเกิดคนที่จะไม่โหวตให้เนี่ยแล้วใช้ข้ออ้างที่ไม่สมเหตุสมผลหรือว่าใช้ข้ออ้างที่ตัวเองคิดไปเองมีอคติไปเองอะไรไปเองเนี่ยนะครับตามกฎหมายมันก็มีบอกอยู่แล้วนะครับว่าเท่ากับว่าคุณฝักใฝ่นะครับฝ่ายใดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าวันนี้ถ้ามีสองคนแล้วคุณเลือกคุณไม่เลือกอีกคนแล้วเลือกอีกคนอันนี้ก็ยังก็ยังพอเข้าใจเหมือนกับที่วันนี้นะครับผมเองในฐานะประชาชนก็ตั้งคำถามว่าสวหรือว่าสสทั้งหลายที่บอกว่าคุณพิธาเองเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกถ้าคุณพิธาไม่เหมาะสมแล้วใครล่ะครับที่เหมาะสม คำถามคือย้อนกลับไปหาตัวคุณเลยครับถ้าคุณบอกว่าคุณพิธาไม่เหมาะสมในเป็นในการเป็นนายกคุณก็ ใครที่เหมาะสมนะครับคุณก็เสนอนายกที่เหมาะสมขึ้นมาเลยครับแต่นายกที่เหมาะสมนั้นประชาชนเลือกหรือเปล่าคุณก็รู้ดีอยู่วันนี้นะครับคุณจะมาตัดสินใจไม่ได้ครับนะครับไม่ว่าจะเป็นสวหรือสสคุณจะมาตัดสินใจแทนประชาชนว่าคุณพิธาเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยประชาชนเป็นคนเลือกมาให้คุณพิธานะครับเข้าไปชิงตำแหน่งนายกให้พรรคก้าวไกลเป็นนะครับพรรคที่มีอันดับหนึ่งในการจัดตั้ง รัฐบาลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและคุณพิธานะครับลงเป็นแคนดิเดตนายกอันนี้คือประชาชนเป็นคนเลือกมาแต่คุณจะมาใช้ความคิดของคุณและอคติของคุณว่าคุณพิธาไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้มันใช่เหรอครับในเมื่อวันนี้คุณบอกว่าการเลือกตั้งแล้วเป็นประชาธิปไตยในเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ยดีไม่ดีก็อยู่ที่ประชาชนไม่ใช่วันนี้นะครับมาอยู่ที่อำนาจของพวกคุณเท่านั้นแน่นอนครับคุณทำมาจากตามรัฐธรรมนูญคุณบอกว่าคุณทำตามรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้สำหรับประชาชนอย่างผมมันคือรัฐธรรมนูญเฮงซวยมันคือรัฐธรรมนูญมาจากรัฐประหารมันคือรัฐธรรมนูญจากเผด็จการมันคือรัฐธรรมนูญที่ลิดรอนสิทธิของประชาชนและทำให้ประชาธิปไตยของประชาชนไม่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องรอดูเลยครับว่าวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้นะครับสวนะครับจะโหวตไปในทิศทางไหนเราคงต้องมารอดูกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ